ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับแบลงค์กันที่ยังคงมีเหลืออยู่ในสต็อกของร้านเรานะครับผมร้านบีบีกันอินฟินิตี้นะเพราะว่ารอบนี้แบลงค์กันก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับเขาไม่ให้นำเข้าแบลงค์กันทุกรุ่นแล้วนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีของเหลือจนถึงแบบท้ายปียิงเขาดาวปีใหม่หรือเปล่านะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตเป็นแบลงค์กันจากค่าย Aksa นะครับโมเดล 191A1 หรือว่าโคคุณปู่นั่นเองมี2สีนะครับก็คือสีดำกับสีเงินเงามาเริ่มกันแต่ตัวแรกเลยนะฮะตัวแรกก็จะเป็นโค้ Mark 4 ซีรีส์70นะครับสีดำงานสวยนะครับ marking ซีรีส์70ที่คนชอบนะครับแบบนี้เลย ด้าม grip ของเขาจะเป็นไม้แท้นะครับปืนวัสดุก็จะเป็นโลหะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณกิโลกว่าเลยนะครับมี magazine มาให้2ตัวทุกตัวเลยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้โค้คลาสสิกนิดนึงนะครับเป็นโค้ม้ากลางหรือว่า19100 ปีนั่นเองนะฮะ ม้ากลาง marking ของเขา ชอบตัวไหนก็ cap ไว้นะครับตัวนั้นเลย นี่นะครับ100 ปีลำกล้อง5นิ้วทุกตัวนะครับ ถัดมาสีดำนะครับอันนี้ลายแตกต่างขึ้นมาหน่อยเป็นลาย Springfield Armory นะครับก็จะมี grip ที่แตกต่างจากตัวอื่นนะสังเกตได้เป็น grip Springfield นี่นะ marking ก็แตกต่างนะครับเป็นลาย Springfield Armory 5นิ้วอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยนะครับไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ Springfield ถัดมาสีดำอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็นโค้ซีรีส์80นะครับโค้ Mark 4เช่นกันนะซีรีส์80งานสวยนะครับสวยทุกตัวแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับตัว grip ก็เป็นไม้แท้นะสีมันจะไม่เหมือนกันสักตัวเลยนะฮะ แต่ดูคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวปืน ถัดมาเปลี่ยนสีกันบ้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นโค้ Mark 4 ซีรีส์80เช่นกันนะเทียบกันให้ดูเลยนะครับชอบสีเงินเงาก็ตัวนี้นะครับผมชอบสีดำแบบดิบๆดุๆหรือว่าดูคลาสสิกก็ตัวนี้นะฮะแล้วแต่ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเทียบกันให้ดูเลยนะสีเงาเงินเงาก็จะวิ้งวิ้งหน่อยนะครับสีดำก็จะดูเข้มขรึมนะฮะ นี่ซีรีส์80และก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวโค้คลาสสิกของเราตัวนี้ก็จะเป็นโค้19100 ปีนะครับเทียบกันให้ดูเลยระหว่างสีดำกับสีเงินนะฮะนี่ หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างวัสดุเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันแค่สีนั้นสีดำก็จะดูแบบนี้นะครับเข้มๆสีเงินเงาก็จะดูแบบวิ้งวิ้งหน่อยนะครับถ้ากระทบกับไฟแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับผมสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าดูสินค้าอย่างอื่นนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับเว็บไซต์ BB Gun Infinity นะก็จะมีทุกรุ่นเลยนะครับที่ยังมีเหลืออยู่นะเราอัปเดตแบบเรียลไทม์ครับผมสามารถดูได้จากหน้าเว็บไซต์เลยหรือว่าถ้าเข้าไม่เป็นนะครับสามารถติดต่อผ่านทางไลน์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ